สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มา ดูวิธีการขับรถ ตู้ขึ้นเขาลงเขานะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะเป็นการขับรถลงเขา ที่เป็นทางลาดชัน นะครับ อย่างเช่นว่า ไปภูทับเบิกนะฮะหรือไปแถว อำเภอปายอะไรพวกนี้นะฮะ แม่ฮ่องสอน นะครับ เพราะว่าแถวนั้นจะมีแต่ ภูเขานะครับ แล้วก็ทาง เป็นทางลาดชันเยอะนะครับ รถตู้ก็จะมีน้ำหนักเยอะนะฮะ วิธีการขับยังไงนะฮะที่ไม่ทำให้ เบรกรถไหม้นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมรถได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ การขับรถตู้นะครับที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ขึ้นเขาลงเขา นะฮะในคลิปนี้ก็จะ มาดูวิธีการขับรถลงเขานะครับ ที่เป็นทางลาดชันไม่ว่าจะทางแถวภูทับเบิกนะครับ แถวทางไปอำเภอปายแม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมีแต่ทางลาดชันเป็นสัดส่วนมากนะฮะแล้วก็โค้งเยอะนะครับ วิธีการขับรถตู้ที่มีน้ำหนักเยอะๆเพื่อไม่ให้เบรกไหม้หรือ เราสามารถควบคุมรถได้นะครับ เราจะต้องทำยังไงนะฮะ คือเบื้องต้นเลยนะครับเราก็ขับปกตินะครับ แต่เวลาที่เรา ขับลงทางลาดชันนะฮะ เราจะต้องใช้เกียร์นะครับ ใช้เกียร์ช่วยในการ หน่วงรถยนต์หน่วงเครื่องยนต์นะครับ นะฮะถ้าเราใช้เบรกอย่างเดียวโอกาสที่เบรกไหม้ก็มีสูงนะฮะ อย่างสมมติที่เราลงทางลาดชัน มากๆนะครับ นะฮะเราก็ ปรับมาที่ตำแหน่งเกียร์ S นะฮะ ตำแหน่งเกียร์ S แล้วก็ ที่ไมล์ที่เรือนไมล์นะครับ ที่นี่จะโชว์เป็นตอนนี้เป็นเกียร์ 4นะฮะ เวลาลงทางลาดชันเยอะๆมากๆนะครับ แล้วก็กดลงอย่างนี้นะฮะ กดลง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเกียร์2แล้วนะฮะเพราะว่ากดไป2รอบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ สมมติถ้ามันชันมากๆนะฮะแล้วก็ ลงไปเกียร์1เลยนะฮะ เราจะไม่ต้องแทบไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะฮะแล้วก็ปล่อยให้ รถวิ่งลงปกตินะครับ นะฮะ เราก็คอยควบคุมหมุนพวงมาลัย แล้วก็เข้าโค้งให้ดีแค่นั้นเองนะฮะ แล้วจังหวะที่แบบมันเริ่มไม่ชันมากแล้วก็ ดันขึ้นนะฮะ เป็นเกียร์2นะครับ อันนี้จะเป็นการ ขับรถลงเขานะครับ ขึ้นเขาลงเขาก็แบบเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเวลาลงเขาเราจะมีการใช้เบรก เยอะนะฮะโอกาสที่เบรกไหม้ก็ มีสูงนะครับ เราพยายามใช้เกียร์ ช่วยในการเบรกให้มากที่สุดนะครับ ถ้าเราใช้เกียร์ไม่เป็น เราเหยียบแต่เบรกอย่างเดียวนะฮะ โอกาสไหม้ก็มีสูงมากนะครับ นะฮะ และอย่างรถตู้มันก็หนักด้วยนะครับ นะฮะ รถหนักเราจะต้องใช้เกียร์ช่วย นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากมีประโยชน์ก็ฝากกด ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ